เอาแล้วจะมาฝันน้ำก้นจะว่าหาตัวนี้อย่างนี้นะเมื่อกระหายเนี่ยนะกันละ
อ๋อ
จุดนะ
เจ็บกับตาย
ตายอ่ะนะ
ฝันเมื่อคืนนี่บ่ปู
ฝันตองงวด
ค่ะ
งวด
ฝันต่องวด ปูตีแล้วบัดนี้
มันก็ตีมันก็จะตีมันก็มันตีเก็บมือมือมันก็หายเนาะ
ค่ะ
เก็บก็ตายได้บันบีบก็ตายไปเนี่ยบีบข้าตายจนตายเลยปะนะ
ค่ะ ค่ะ
ห้าศูนย์งวดก่อนนี่แม่นบ่
นั่นแหละมันก็ว่า
อืม
พอดีมันออกแล้วมันพันตองงวดนะมาพันหมิ่นน้ำคนเทียนะ
มันขึ้นบ้านคือบ่ฝันเด้
อ๋อ <laughs> มือเลขออกแล้วว่าฝันเจ
อ่า คือว่าพันจะได้เยอะนี่นะ
เอาเลขกันปูเฮ็ดนั่นละสั่น
นี่คือวันนี้นะมีสูตรหนึ่ง
ตารางคือเก่าที่ปัว
เดี๋ยวได้
ท่านผู้ชมฝากไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อกินกับ เบอร์ขึ้นโทรขึ้นให้หน้าจอเนาะค่ะ
ค่ะ สั่งซื้อ
สิร่วมทำบุญกับเบอร์บัญชีขึ้นให้
ทำบุญกฐินน้ำกันเนาะค่ะ
ทำบุญกฐิน โอนทั้งเดือนสกาวทั้งพหัสกับผู้ใดก็ได้ค่ะท่านผู้ชมบ่าวเฒ่า วัฒนาหมู่บ้านเดียวกัน อยากร่วมทำบุญน้ำกันจะได้ถูกหวยน้ำกัน บุญพลาโยทรง
อันนี้สงรวมกัน
น้ำเสียเสียน้ำกันเด้อ
บอดิ บ่เสียน้ำกันดิอยู่เฮียนกันก็
ย่ำ
ให้ถูกเลขใส่บุญแน่เนาะ
บ่เสียน้ำไผดิ
ย่ำเสียยังให้เสียน้ำกันเถอะ
บุญวันที่ยี่สิบสองยี่สิบสองแม่นบ่
บ่เสียน้ำดิ
แม่นบ่ค่ะ
แม่นยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเนาะ
ยี่สิบเอ็ด
ให้ได้ได้ใส่บุญนำกันแน่นะงวดนี้เนาะ
กันเดี๋ยวอีกงวดหนึ่งค่ะ
อืม
ถือถืองวดหน้ายังโอนก็ได้ตั้งทำบุญก็ได้เดี๋ยวเจ๊แดงสิว่าถูก
ส่วนมันแล้ว
มันใจว่างวดนี้ถูกแน่นอนแม่น
บอก
นั่น
ผู้ใดสนใจคิมทักไล่เขามาหนึ่งพันสามร้อยบาท
มั่นใจไว้สู้ไว้ สู้
มันขึ้นอยู่ใจ
ยาเฮ็ดหน้าเบี้ยหน้านะเพิ่นน่ะสู้ก็สู้เฮ็ดหน้าแข็งเข้มแข็งแน่
เสียเล่า
เพิ่นนั่นทำงานอยู่เพิ่นออกว่าไปซื้อเล็กเหล้าก่อนเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจคัก
ได้บ่
ว่าตั้งหลายหมื่น
ค่ะ
ได้ได้บ่
สอง
เสีย
เสีย
อะไรปู่
สองสูตรเด้อ นี่สูตรนี่
สอง
นี่สูตรหนึ่ง
มันมาถือหลายให้สอง
ค่ะ
นี่สูตรสอง
สูตรรถไปปู
อืม
เป็นแนวทางค่ะเป็นแนวทาง
เอาสูตรกันนะสูตรก็สูตรสองกัน
ค่ะ
อ้าว
จะขอกันบาทเนี่ยนะ
สูตรหนึ่งบาทนี่
ได้เป็นพันเบิดดึงหมู่บ้าน
อันนี้ อันนี้สูตรนะ
ครับ
สูตรสูตรเรื่องนี้แถวบนมันนี่มันมันสิบแปดมันสูตรสูตรหนึ่งนี่มันสิบแปดแปดศูนย์สอง
เดี๋ยวสกาวคนเขียนเนาะค่ะ
แถวแรก สูตรหนึ่งแปดศูนย์สอง แถว แถวแรกหนึ่งแปดแปดศูนย์สองแถวหลอกมาในแถวแถวสองนี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามห้า อันนี้สูตรสูตรสองนี่แถวแถวแถวสองนี่ สองสามสี่ แถวสองนี่แปดเก้าศูนย์
ผู้ใดสนใจขิมทักไลน์เข้ามาได้ค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทแหละคือแคลเซียม
มานี่
บำรุงกระดูก
สองสามสี่อะไรนั่นน่ะนะ
นะฮะ
สองสามสี่
อืมมานี่ก็
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์ ศูนย์นั่นน่ะ อาบานนี้เจ้าเจ้าเบิ้งสองสุดเติมเส้นกันบานนี้นะ
สูตรตัวเดียวสาม
สอง แปด สองแปดสาม
เออ
สองสามแปด
แต่
ศูนย์
ใจมันเข้ากันนะที่นี่นะ
สองแปดสาม
ศูนย์
ส้น
ศูนย์
สอง
แปดแปดกับส้นมันบอ
แปดสามศูนย์
แปดกระส้น
แปดส้นศูนย์กับส้นมันบอ
สองแปดสามศูนย์สี่ตัว
ศูนย์อืม
จับออกมาตัว
สี่ตัว
สามสามสามกับส้นมันบอ
ตัวใดส้นจับออกมาได้เดี๋ยว
จับ
ส้นส้นส้นแปดมันบอ
จับออกมาไว้นี่
แปดส้น
เออส้นศูนย์มันบอ
ศูนย์ส้นสองส้นสามส้น
แปด
สามส้นเลยนั่นแหละ
สอง สาม ศูนย์
ศูนย์ เดี๋ยวเป็นย่างสี่ตัวที่เก่าตัวนี้ นี่มันขัดไม่ยังดี
ยังพบอยู่เลย
โทรศัพท์กู
โทรศัพท์ปู
จับ
บ่
ค่ะ
เสียง
ให้กับปุก
ไม่ได้กล่าวคือ
สองสามสองแปดสามศูนย์
เอาเบิ่งตัวเลขน้องกันท่านผู้ชม จับคู่
จับคู่กับมัน มันจะออกข่วย
อ๋อออกไข่
แปดสาม
อืม
แปดสามศูนย์
แปดสามสองนี่บอกกู
แมน
แปดสามสอง
ให้ผู้จับ
แปดสองสาม
ผู้จับตัวไหน
สามแปดศูนย์สามแปด
สามแปด
ศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปดมาอีกแล้ว
ศูนย์สามแปด แปดหนึ่ง
นี่บอก
แปดหนึ่ง
นี่เออแปดแปดหนึ่งมาเนี่ย แปดหนึ่ง แปดศูนย์ ซ้ำนี่แหละ
ค่ะ
อืม
ผมว่าจะไปหลายตัวเด้
ค่ะ
แต่ไม่หนีคือเก่านะไม่ทำเพื่อนกันนะนะ
ค่ะ
อาศูนย์คือขาดเดี๋ยว
โอ้ยงามอยู่ปู
ไม่ได้ขาดนี่เดียว
เพราะว่าเรื่องส่วนกันครับผมมันมันเด่นมันมันเด่นนะเท่านั้นล่ะ
งามอยู่ครับเรียกงวดนี้
ศูนย์สามแปดเก้าแปดหนึ่งเก้าแปดเก้าแปดศูนย์นั่นล่ะกลับเอานั่นล่ะ
ค่ะ
เอามันคือภาษาปลูกหรอ
เดือนละค่ะ
คนขึ้นเดือนละที
บ่เศร้าปูเลย
เอาท่านผู้ชม
ผมมันยินเสียงมากผมยินเสียงมากมันลุกไปตึบๆกันหรอกว่า
เลขปู่จอมปลวก ศูนย์สามแปด แปดหนึ่งกับแปดศูนย์ เลขสองสูตรรอบนี้ให้สองสูตร แต่ว่าสูตรสองสูตรนี่มันจะส้นกันนั่นคือเรียกครับออกมาแล้วก็คือสองแปด
อืม
สามศูนย์
เออนั่นแหละ
แต่ว่า คือจะแปดหนึ่งให้บุสงสัยปูดีสอบส่วนตัว
บ่อันอันนี้ไม่ใช่แม่ที่ก็ได้ เนี่ย
ค่ะ
มันจะบ้างที่ก็ได้สามแปดตรงที่ก็ได้
อ๋อ
สามสามแปดสามสองที่ก็ได้
อืม
อืม
อืมแปดสามสอง
อันนี้อันนี้มันสุนาไปแล้วมันบ่ นี่มันกี่สุนานบ่ นี่มันกี่สุนาไปแล้วมันบ่เนี่ยนะ
ค่ะ
มันจะมาที่ก็ได้ศูนย์หนึ่งที่ก็ได้คือกันยับครับกันนะ
แปดสองสามก็ได้ที่ทางใต้นะ
ครับอืม
ค่ะ
สาศูนย์
หนึ่งสองสาม
อันนี้ผมจับบ้ามช่วงกันซื้อ
สี่
อืมเอาตามผู้จับให้หรือเขาจับเอาก็ได้ค่ะเนาะ
ห้า หนึ่งหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง
จับเองก็ได้จับออกก็ได้
ค่ะ
โอ้
เลขนี้สี่ตัวหนึ่งจับ
แต่
ไม่
เอา
ว่าแต่ว่าแต่ว่าส่วนตัวมันมักมักแปดสามนะ
ดีว่าเขาเยอะ สอง ค่ะแปดสาม
แปดสาม
มักแปดสามศูนย์แปดสามนี่นะ
เขาอยู่ ตอนนี้ก็เจ้าซื้อไรได้แปดสามนี่ซื้อ
สามแปด
อืม
ไป สามแสนโตแล้ว
นะ
มีอาจารย์หนึ่งคือกัน
ว่ามันส่วนกันนะนะ
แต่ว่าอาจารย์ไม่ลงหน้ากระดาน เออ
เนี่ย
เพิ่นซื้อแล้วเรียบร้อยสามแสน
นี่ไงนะ อันนี้ก็แปดสามวันกับแปดสามตั้งแปดวัน
ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่า
ค่ะ
อ๋อมันไขว้กันมากแบบนี้นะ
นั่นนะ ครับเออมันก็อย่างมัน
ก็เลยจับ
เฝ้าไปซื้อไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมได้ยินข่าวเจ้ามือเพิ่นทักมาแล้วว่าตัวนี้
มันมันยิ่งกันนะนะ
มีคนไปซื้อแล้ว
อ่า นั่นนะ
ประมาณสามแสน
ผมไปผมไปซื้อไว้เยอะ
ต่องวดเลยเห็นบ่
ตองวดเพิ่นซื้อไว้แล้ว
นี่นะ ผมไปซื้อสามตัวนี่แหละ
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์สามแปดนี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ งามเพื่อนเดือนสกาวกับมักสามแปดด้วยกัน
ศูนย์หลักร้อยเลยนะนะ
ค่ะ
ศูนย์สามแปดศูนย์สามแปด
เอา เป็นเด็กอะ
สามศูนย์แปด
ตามต่อกันให้เก่า นะฮะ เลยสนใจขิ้งมาทักไลน์เข้ามาหนึ่งพันสามร้อยบาทแค่เสียบลูกกระดูก นะฮะ อย่าเบื่อโทษขึ้นให้ท่านหน้าจอเป็นเด็ก
แปดสี่แปดสี่กับคำ
ข้ามไปก่อน รอบเนี่ย มันเป็น
แปดทีมัน
มันออกเนี่ย
มันมายาก
เนาะอย่าไปจับมัน แต่ว่ามันอยากกระเทือมาได้อยู่แต่ว่ามันมันหน่อยหน่อย
ก็มาได้อยู่แต่มันมายาก มันมันมันหน่อยจะมาเปอร์เซ็นต์หน่อยจะมานะ
คันคันเฮาดวงดีว่าดีอีหลีเฮาอย่าไปซื้อเถอะปล่อยมันออกไปโลดนะ
แปด แปดสองนี่ก็มายาก
นอกจากว่าเป็นมงคลอีหลีเพิ่นยังออกมาลง
แมน
พอเลี้ยงมงคลเพิ่นบ่ออกมาเล่นแต่ว่ามันสิมีมงคลของเพิ่นเพิ่นจังสิออก
คัน คันที่ซื้อแปดสองนี่มันก็มันมันก็เปอร์เซ็นต์มันหน่อยเนาะ
ตัวนี้ แม่นค่ะแม่น
บ่มี
มันก็มีแต่แปดหนึ่งหนึ่งแปดเท่านั้นน่ะ
แม่น เป็นวันเป็นวันเกิดเพิ่นพร้อมวันหยังเพิ่นพร้อมเนาะ
เปอร์เซ็นต์มันน่ะ เออ
ท่านผู้ชม พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยๆไปน้ำกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าลาพร้อมเจแดงสวัสดีค่ะ
ความเจแดงเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ